อันนั้นอันนั้นใส่ต่างหาก
แยกกันครับ
แยก
เราเก็บครับเรา
สนุกไหมสนุกไหมสนุก โครงการสระน้ำในไร่นา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตร ก็เป็นงานที่ทางกรมพัฒนาที่ดินรับผิดชอบนะเป็นการขุดสระให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของพี่น้องเกษตรกรเองนะครับขอให้เป็นพื้นที่ที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็อยู่นอกเขตชลประทาน ทางกรมพัฒนาที่ดินมีแนวคิดในเรื่องของการที่จะ บรรเทาภาวะขาดแคลนในในบางช่วงที่ไม่มีน้ำใช้หรือไม่มีฝนก็สามารถที่จะใช้น้ำใช้ประโยชน์จากน้ำตรงนี้นะครับโดยทางกรมพัฒนาที่ดินออกงบประมาณบางส่วน แล้วก็พี่น้องเกษตรกรเนี่ยขอให้มีส่วนร่วมโดยการออกค่าใช้จ่าย สระละหนึ่งสระละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียอย่างอื่นเลยนะครับเมื่อขุดสระเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางกรมพัฒนาที่ดินมาส่งเสริมเรื่องของการปลูกหญ้าแฝกบริเวณรอบคันนะฮะแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำ ในสระตัวนี้นะครับสระนี้นะครับก็พยายามที่จะให้มีน้ำใช้ในช่วงหน้าแล้งนะครับไม่ไม่ไม่ต้องมีปัญหาท่านอาจจะเลี้ยงปลาเพิ่มเติมหรือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ใช้น้ำจากสระนี้มาดูแลนะปลูกผักสวนครัวปลูกพืชผักรอบๆสระนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับบางรายที่ได้รับสระตัวนี้ไปก็สามารถใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่านะครับบางพื้นที่อาจจะขาดแคลนน้ำบ้างเป็นบางช่วงนะครับแต่ว่าประโยชน์ก็คือท่านจะมีน้ำเป็นสำรองนะเป็นถังสำรองเอาไว้ในช่วงแล้งไว้ใช้ประโยชน์ครับ